ด้วย ไม่รู้แม่ตรงนี้ ตัวอะไร ตัวนี้ดูน่าสนใจ
รู้ไหม รอยผ่าคลอดนี้บอก
ว้าย อู้ตัวนี้เคยใช้นะ มันตัวที่ดีอยู่ ไปอยู่ตรงนั้น โอเค ไม่มีอะไรมาก
The zombies are coming.
ตัวที่น่าสนใจ ส่ง มึงไปอยู่ตรงนั้น ไม่ไปอยู่ตรงนี้ ไปอยู่ตรงนี้ อีจังอันนี้ไปเลย โอเคเล่นแบบนี้น่าจะดี มาเลยตัวนี้ อู้ เลเซอร์เหรอเลเซอร์แบบที่ เล่นมาก่อนแล้วอะ เล่นตั้งแต่ตอนอายุ4 ขวบ5 ขวบนี่แหละ ช่วงสมัยนั้นนะ ช่วงสมัยนั้นเล่นไม่เป็นอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แต่เดี๋ยวนี้อ่านออก ต่อไปนี้ ไปก็จะเอา ตัวนี้มันพาวาเนี่ย ขอเลือกตัวข้างล่างเรียกว่าโอโจ ก็เพราะอะไรอ่ะมันกาในเขตได้ครับมันกาในเขตได้ กาในเขตผมไม่หนีหนาวเนี่ย ถ้าหมูมีตัวนี้น่าจะดีนะ ตัวที่กลัวผมสุดเลยคือ ข้าวพี่เหนียวผมชอบเรียกว่าพี่เหนียว เพราะว่ามันตีแล้วตี แบบเหนียวอะตีติดสตันอะ มันแต่แกบอกเขาโคตร ชิปชิปโคตรเค็ม เก็บเงินเอาไว้เผื่อตอนชิปหายแล้วตอนแบบชิปหายแบบชิปหายเลยแบบต้องรีบใช้อ่ะ ไอ้มันก็ง่ายเลยว่าจะดิ มันยังมาเผาของกู อ๋ออ๋อคอเซนเตอร์ไปเลย คอเซนเตอร์อีก อันติ โอเคอยากได้บล็อกชอยอ่ะบล็อกชอยเลเวล3ยังโหดเลย ขนาดบล็อกชอยเลเวล3ยังโหด วันก่อนยังเล่นเป็นน่ะแล้ว มันก็สอนอยู่ดีอ่ะ เพราะมันไม่ save ตัวละครไว้อ่ะพืชไว้อ่ะ โคตรเสียดาย มากูยังไม่พร้อม ส่วนเงินที่เหลือไว้แก้ปัญหา ผมว่าผมต้องเตรียมตังค์ไว้เยอะ โอ้ย โอ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ บั๊กนี้มันมาอีกแล้ว บั๊กนี้เกลียดเลย เกลียดเลยต้องเข้าใหม่ ฮะ เก็บตังค์ไว้ตอนแบบชิบหาย เหลือตังค์ไว้ ถึงว่าตัวแบบชิบหาย มันเลยได้ใจพี่เหนียวอ่ะ ไม่กูเหลือตังค์ไว้ เอ้ยตัวเราเดี๋ยวก่อน ก่อนเรียกว่าทางหวันได้ไหม โอ้ยไอ้สามตัวที่ผมเคยใช้นี่หว่า ความสามารถมันก็เหมือน กันเนาะละมั้ง ตัวที่ผมจะใช้ วันนี้คือ ตัวนี้ที่ผมจะใช้ ตัวนี้เลย โอเคได้มันมาแล้ว ตัวต้นเกมไม่ต้องใช้ พีเจสไฟเออร์ ไปเลยมาเลยจับมันจับล็อกมัน ใจคู่กับ ไอตัวนี้เลย ทั่ว เปลือกแข็ง กูนั่นแหละ ลองใช้แต่ตัวเดียว โอ้โหแค่ไม่ได้ขยับ ตุย ลาดซอมบี้มิวแทน บอกเลยว่าโดนทุบแบกแน่ ตัวนี้ผมต้องการมันแบบสิ อันตีมันก็อย่างนี้เรื่องแม่ โอ้โหโคตรคิดถึง แต่ว่า คนแบบว่าผมหมูแต่ผมไม่ได้หมูอะ ตัวต้นเกมไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ มึงมันนี่ วางไอ้ขั้วอะไรตัวนี้ตัวโกงแล้วอะ ถ้าใช้แม่มทำแบบนี้ทุกวันก็ได้อะ ออกเข้าออกเข้าออกเพื่อหาตัวโกงๆ ลืมไป ไอ้ตัวนี้ มันอยู่นานไม่ได้เพราะว่ามันเยอะ ไปจงเนี่ยหมด ข้อเสียมันเลยอยู่ มากันซ้อนกัน มันจะชิบหายไปนักหนา อุทยการนะเขต ถาวันถาวันถาวันรัดคอรัดคอรัดคอ รัดปุยอ่ะ ออกการนะเก็บได้ อ๋อ โอ้แข่งนาน บูมแมลงในช่วงนี้ ปิดไปแล้วไม่ใช่บูมแมลง บูมแมลงนี้อันนี้โคลานอันนี้อันนั้นก็ตัวนี้เกม โอ้3,000 เก็บ เพชรไว้ซื้อตัวดีๆของดี คนนี้ให้ตัว อ๋อตัวแค่นี้ ก็พอไหวได้อ่ะ บูมแมลงอ่ะ อันนี้
The zombies are coming.
หนึ่งสอง อียูเตอร์ตัวนี้มันยิงแรง ข้ามไปแล้วกันนะ